สวัสดีทุกคนจากโครงการไอลินนะคะดำเนินการโดยบริษัทสมสมัย Property ค่ะ ก็วันนี้นะคะมาแบบ1สไลด์ค่ะมาชี้แจงเรื่องของประกันสังคมนะคะหลายคนนะที่เป็นพนักงานประจำนะคะคลิปนี้เหมาะสำหรับพนักงานประจำนะ ย้ำก่อนนะคือถ้าสมมุติว่าเราเป็นพนักงานเนี่ยเราจะต้องมีการเสียประกันสังคมถูกไหมคะเราจะต้องถูกหักจากนายจ้างครึ่งนึงแล้วก็นายจ้างออกให้เราครึ่งนึงนะคะอันนี้เป็น มาตรฐานตายตัวที่ทุกองค์กรทำกันอยู่แล้วเนาะทีนี้ค่ะมันมีอยู่ว่าปัญหานะ บางครั้งอะค่ะสมมติว่าเราได้เงินเดือนเยอะนะแต่ว่าเราส่งประกันสังคมน้อย อันนี้แหละจะกลายเป็นปัญหานะคะเพราะว่าถือว่า เราไม่ได้รับเงินเดือน ตรงตามฐานประกันสังคมนะสินเชื่อก็จะมองว่า ประกันสังคมคุณจ่ายเท่าไหร่เราก็จะคิดเงินเดือนฐานของคุณเท่านั้น มันทำให้เราเสียสิทธิ์อะค่ะคือแทนที่ฉันเนี่ยได้เงินเดือน 20,000 ถูกไหมคะถ้า 20,000 ในชาร์ตนะ เดี๋ยวชี้แจงชาร์ตอีกทีเนาะแต่เล่าให้ฟังก่อนนะถ้าสมมติว่าถ้า 20,000 ในชาร์ตเนี่ยคือบรรทัดล่างสุดอะค่ะต้องจ่ายอย่างต่ำนะคะก็คือมันสูงสุดแล้วล่ะก็คือ750นายจ้างออกให้เราตรงสีชมพูอะ750แล้วก็ตรงสีเหลืองลูกจ้างจ่ายเอง750ตรงเนี้ยถือว่าถูกต้องนะคะแต่ <laughs> มีหลายองค์กรมากๆนะซึ่งเราก็ไม่คาดคิดเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมคุณถึงจ่ายให้พนักงานไม่ตรงนะคะเอางี้แล้วกันนะในฐานะที่เราทำงานในบริษัทนั้นๆนะคะเช็คตัวเองค่ะว่าเราได้เงินเดือนเท่าไหร่นะแล้วฐานประกันสังคมของเราอะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะถ้ามันไม่ตรงอันนี้นะขอแนะนำว่าลองคุยกับทางองค์กรดูนะคะทำให้ตรงค่ะเพราะว่ามันมีผลต่อการยื่นสินเชื่อนะแทนที่เราอะได้เงินเดือนสูงไงแต่ว่าเราจ่ายประกันสังคมต่ำเขาก็จะคิดฐานให้เราต่ำทำให้ยอดที่เราควรจะได้อย่างเช่นเราควรจะได้ยอดประมาณ 2.5 ล้านลดเหลือแค่ 1.8 ล้าน เนี่ยทำให้เราเสียสิทธิ์ถูกไหมคะดังนั้นเราควรจะรักษาสิทธิ์เราค่ะงั้นเรามาดูกันนะในตารางนะคะว่าเงินเดือนแต่ละบาทเนี่ยเราจ่ายให้ประกันสังคมเท่าไหร่นายจ้างออกเท่าไหร่นะคะ ย้ำก่อนนิดนึงนะ ประกันสังคมนะคะต้องเป็นประกันสังคมสมทบเท่านั้นนะคะมาตรา 33 เท่านั้นนะไม่ใช่ 39 39 คือจ่ายเองอันนี้ไม่เอานะคะไม่ได้นะคะถ้าใครเป็นพนักงานประจำแต่ว่าจ่ายตามมาตรา 39 อันนี้สินเชื่อไม่สามารถที่จะรับพิจารณาได้ต้องเป็นประกันสังคมที่จ่ายโดยองค์กรเท่านั้นนั่นคือมาตรา 33 นะคะย้ำนะ 33 นะคะลองเช็คดูนะคะ นะโอเคถ้าเราเงินเดือน 10,000 บาทนายจ้างต้องออกให้เรา500ลูกจ้างก็ต้องจ่ายเอง500บาทนะคะถ้าเงินเดือนอันนี้แบบละเอียดมากเลยนะเนี่ย <laughs> 10,500 บาทนะคะนายจ้างก็ต้องออกให้เรา525บาทลูกจ้างก็ต้องจ่าย525บาทนะไล่ไปเรื่อยเลยอ่ะ 11,000 ก็นายจ้างต้องออกให้550บาทลูกจ้างต้องออกต้องจ่ายเอง550บาทนะคะ แล้วถ้าเป็น 11,500 ก็จะต้องออกให้575 แล้วก็575 นะ 12,000 ก็ต้องออกคนละ600 แล้วก็ถ้าเพิ่มมาอีก500 เป็น 12,500 อันนี้ก็ออก625 บาทนะคะ ถ้าเป็น 13,000 ก็ต้องออกไป650 บาท 13,500 ก็จะเป็น675 บาท 14,000 ก็จะเป็น700 14,500 ก็เป็น725 นะคะ ตามทันนะคะ แล้วก็ 15,000 ก็จะต้องออกคนละ750 บาท ถ้ามากกว่านั้นล่ะ 16,000 17,000 20,000 30,000 อันนี้ก็จะสูงสุดอยู่แค่750 บาทนะคะ ซึ่ง ตรงนี้แหละจะทำให้เรานะคะรู้ว่าเราจะได้สิทธิ์ในการกู้บ้านนะตามฐานเงินเดือนของเราเนี่ยเราจะกู้ได้เท่าไหร่อันเนี้ยคือถ้าทำตามชาร์ตตรงเนี้ยค่ะถือว่าถูกต้องนะคะลองคุยกับองค์กรของตัวเองดูนะแล้วก็รักษาสิทธิ์ค่ะย้ำรักษาสิทธิ์ตัวเองนะคะเนาะแล้วก็มีอะไรอีกถ้าใครมีคำถามสงสัยนะเรื่องอะไรนะคะถามเข้ามาได้เลยนะคะเรายินดีที่จะหาคำตอบให้ค่ะนะคะเพราะว่าเราดันให้ทุกเคสแหละอยากให้ผ่านทุกเคสเลยนะคะเนาะวันนี้นะคะแต้วลาไปก่อนค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ